สวัสดีค่ะ พี่การ์ตูนกิติภา ฤทธิกำจรนะคะกำลังศึกษาอยู่คณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ค่ะ ชั้นปีที่ 3 ค่ะ ที่พี่เลือกเรียนคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์นะคะ ก็เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยพี่ชอบพี่อยากจะดู พี่ชอบรายการโทรทัศน์ พี่อยากจะเป็นคนเขียนบท พี่ชอบหนังชอบละคร ชอบวิทยุค่ะ พี่จึงได้เลือกสาขานี้ค่ะ ค่ะ พี่ตูนเรียนที่นี่มา 3 ปีแล้วนะคะ นอกจากจะประทับใจในมหาวิทยาลัยที่ธรรมชาติและสวยขนาดนี้นะคะ อาจารย์ที่นี่ค่ะยังสามารถให้คำปรึกษาทั้งด้านการเรียนและด้านอื่น ๆ ได้ด้วยนะคะ ค่ะ พี่การ์ตูนนะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนนะคะ ที่กำลังจะขึ้นปีหนึ่งประสบความสำเร็จและใครนะคะ ที่กำลังตามหาความฝันที่ DPU ของเราค่ะ สามารถเติมความฝันให้คุณได้ค่ะ และพบกันที่ DPU นะคะ บ๊ายบายค่ะ